สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง สบายดี เอฟ ซี ทุกท่าน เอาเฮ้ยเอา เอาเฮ้ย สองมือลูกสองมือ
มากล่องเขาหน่อย ด่าแม่ <laughs> สบายดีพี่น้อง สวัสดีทุกคนทุกคน
ได้กระปุ้นมาผากซองพอลูก
กินข้าวน้ำกันพี่น้องเอ้ย ได้กินข้าวหรือกินข้าวปุ้น
เขาปุ้น
ปุ้นบ่ ข้าวปุ้นคือกัน แม่มินนี่ได้
โหด่ากูเอามาให้
แกงหอย
แกงหอยกับข้าวปุ้นมาฝากพี่น้องเอ้ย
เป็นตะกล้องในซองพอลูกก่อนงัดพงัด
มาพี่น้องมาเอาลายบ่ลูกเอาเบิดบ่จานเนี่ย
เอาเบิด
เบิดเนาะ
สบายดีป่ะลูก
ลืมบ่
พอบ่ทำนี่
พอนอยู่มือนี่
ฮอดหูเบ้อ
พอคุณมือบ่ได้นี่
พอนตากแดดอีกแล้ว
เออ
พอบ่
ของปหาเขาซักยาแล้วเขาบริมาขอนำและครู่ให้ขอนเทื่อหนึ่ง
อืมพอนรอบเดียว
อืมของปหานะขอนหนึ่งเทื่อ
ห้องเจ้าบริษัทบ่
สิบปีและซัก
อืม
ครับบ่ชิปดูบ่ครับ
พอนตากแดดคืออะไรก็ยัง
อะไรใครย่อย
ได้กระปุ้นมาแต่บ้านประแทกมาผาก กับแกงหอยมาเถา น้องเพิ่นหาอยากมานำข่อยเลย แมวน่ะมันมันตื่นมาเว้นมึงมันสิด่าอยู่แล้วก็จะ <laughs> มันสิด่าน้ำลังอยู่แล้วก็จะ อยากมานำ
ใช่อันนี้
ปลูกหยังเลยสิเอาเลย
ร้อนสิเหี่ยดิ
ข่อยดึงแห้งไหลแห้งเติบไหลเพราะว่ามันนั่น ยามันเหี่ยเลยบ่ได้ใส่ถุงห่อ <laughs>
แห้งกะหิวพี่น้องเอ้ย
แห้งกะมาซะอะ สองแงกไปแล้ว
หลาย
ว้างัวมันคือหลายแท้เนาะไอ้พวก
ทำไม่หลายตัว
ว้าผมเนาะ
ก็ รวมเบิดบัตร ไก่
อ้าวคือบ่ได้ไปเล่นน้ำเสียเฮ้ย ทำไมเหรอ
ปลูกไม่ได้เลย
อยู่หน้า
เสียอยู่นะ สิเอาแล้วนะคือข่อยบอกนะ
มันจะเหี่ยตัว
เนาะ
เหี่ยในได้สันนอกนะเฮ้ย มันสิทันกินติพี่น้อง <laughs> เห็นกะหิวนี่
มันก็หิวแห้งก็มาโฉอะไรก็ได้
ไรในแมงวันนะลูกอะไรแมงวันเนี่ย มาลี่กินใกล้ๆคอกหมูเพราะว่าแมงวันเยอะกำลังซื้ออัน ตัวเขาซื้อน้ำเหวียนนะอามาแล้วบ่ มาใส่บ่แล้ว หอยในซาวอะไรอืม บัดเอาคาตังเกาะลงมาคาตังเกาะอันเดียวแต่เก่าเราประจำ อยู่ของหมูอันหนึ่ง มันหัก
จำเทิงจำรุ่ม
อืม มันหัก เบ็ดกิ้วเลย เบ็ดแกงเลย
หามาที่เวลา
ใช่นะ ยังเขาเรียกเบิ่งแล้วไปยืนบังอยู่บกกระแดง ใช้เหยื่อ งัดงัดยกถ้วยแล้วอีกหน่อย
เอาบ่
อ๋อ
ใช้เหยื่อนะนี่
อืมพี่กระลำอยู่พี่
เออพี่บ่ ใส่เหยื่อก่อนพี่น้องเอ้ย
ยก ยกชด
ผักเสริมกับหมักถั่วสิยุบเอาหรอก
เลยกินกับเพลนแล้ว
อืม
กินข้าวเที่ยงหรือยัง
อืม
กินกับยังกับยาน่ะกินยัง
กินกับที่
ยากินพร้อมกันกับพี่น้องเลย
งานเรากินยังคะ
โอ้เขียนแล้ว
แค่หมดละ น้ำยาปลานิล
นี่มัน
ใส่ลายรสมันให้มันแซ่บ
ท้ายก็ได้บวงหน่อยน้องอันนี้
เพื่อสิตักได้
จาก
หิวก็หิว
ปวดที่พี่น้อง
ยกตัวเออนั่นแหละแล้วมันสิกินจากเต้นไก่
พอก่อนพี่น้องเอ้ย เอาไว้ละ
หิวเลย
เหนียว มาพี่น้องไหม เอาระยะห่าง คนหิวเนี่ย
ผักเสริมม่วนเขาอีก
เผ็ดเด็ด
มาเด้อพี่น้องเด้อ ปาดทั่วผักนะ อือ
เต็มเต็มคำ หิวข้าว
คักพี่น้องคัก
ยังไม่ได้กินข้าวเพลนเลย
อืม
งัวควายจะเด้ ออกแล้วตะคอกนะ
มันคลายออก
มันอยู่นะ
อะไรยังลองทำห้าวคนเลยแล่นลงไปในห้าวหัวฮัก ไปลงไปคลายให้
เมื่ออีพัดลม
ห้วยยังคลายออก
มันมันมันลุกบ่อยนะ
บอกดิ
เตียงลุกแล้วมันบ่ได้ห้องเลยมันบ่ได้มีเสียงห้องเลย
ผมยังน้อยครับ
ดูดู
ชอบมันก็พี่น้อง
อือ แล่น มันยันแม่มันเต็งแล้วมันบ่ได้มีเสียงแล้วค่ะ หมูเพิ่นได้ลูกพี่น้องเอ้ย เฮาเมื่ออันเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นบ้านป้าแทกเจไสแดกเลยอัน เพิ่นส่งรูปไปหมูได้ลูก เพราะว่ามัน มันต่างแต่มื้อเช้านะมันนอนแอแหละอยู่มันเจ็บท้อง เฮาเลี้ยวเบิ่งท้องมันก็ลูกมันตีงหมุนยุกยิกยุกยิกอยู่ หมุนอยู่ในท้อง มันเจ็บท้องแล้วนี่วะบัดแล้วแม่นอาลีได้ลูก <coughs> เป็นหยัง
มันห้องเชียว แม่มันยังนอนอยู่
อ่า
เดี๋ยวอีกเขาแรกจะไปเบิ้งหมูหน่อยพี่น้องเอ้ย
อ่า
ขอบคุณแรกจะไปเบิ้งเนาะ
อ่า
หมานพี่น้องเอ้ยรอบนี้
ได้สิบห้าลบหนึ่งเหลือสิบสี่ อันจุ่มห้องกิกี้น่ะอยู่ในกระถางบ่
อืม
ออกได้ได้
ออกแล้วตัวนึง อืมพักขนาดพี่น้องเอ้ย คนหิวเข่าว มันเจอแบบนั้นก็คักแล้ว
ม้วนผักใส่ บ่มักบ่มักเสริม มื้อแลงสิเอาลงมาปลูกก่อน
หืม
ผักเสริม
เชิมงามๆไปหน่อย
เอา ถั่วนำเข้าไป
อืม
บ่มีแต่กะปิ
เขาท่าเขาท่า เฮ็ดจะบวงหน่อยพวก ตักมันให้ยัง
แซ่บบ่อีน้อย
เบื่อบวงมือนี้มันนำเนาะ
บ่วงบ่วงสดยากจักนำเจ้าเนาะ <laughs>
มาเห็นก่อนเยอะ
เห็น
คือแบบเปลี่ยนไปใช้แบบโน้นหน่อย เฮียไปหน่อย
คักคักคักบ่
อยากกินอยุ่หมกถั่วอะไร
แม่นบ่
ยัง
จริงเหรอ
อืม
มันง่ายครับ
ข้อยสิเก็บหอมป้อมมากินกับผัก
เอาแบบจุใจเลย เอาละ
ให้ถือมือทองวะ
มีมือทองป่ะ
อืม อืมเติมน้ำอีกไปยัง
อืม
จังนัว ใส่น้ำละลายมันแซ่บ
แซ่บไปน้องเลย
เบิด พอบ้านแบงเราเบิ้นสิว่าบ่
อืม
ไผน้อพาเขาเอิ้นพ่อบ้านแบงวะ หรือปลาดำ ไผพ่อบ้านแบงบ่แล้วพ่อบ้านปัน <coughs> ปักเลิกเราได้ยินฮอดพี่ใด
ยิน
เมื่อก็อะไรนะใช่ปักเลิกคือเสียงดังแต่ว่าเอาต่ำๆนะ
ดังชงไก่ ปักเลือตะกี้เลย
อืม
พักคือตอนนั้น
เขาเอ้ย เผา บ้านนี้ยังบ่พอกัน
หึ
พักหั้นแหละ
บ่พอ
อืม
อืม
เหงื่อเบิดก่อน แต่ว่าน้ำกับตอนนี่พอดีสมกัน
คนหลายบ่
สองหม้อเออ เฮ็ดสองหม้อ ไหนวันนะลูก
คักๆพี่น้อง
ปลาติมเมื่อแล้ว
หึ
ปลาติม
เมื่อไหร่
มันคือมืด
เมื่อนี้
อืม
ยังอยู่เมื่อไหร่ เจ้าเมื่อไปเจ้า เป็นโมเบลก็พ่อคุณมากเลยเนี่ย
ใช่ไหม อืมยันเมื่อแล้ว เรามาเฮ็ดงาน
หึ มีงานบ่
อืม
อืม
อืม แซ่บแซ่บแซ่บสวนยาดอนอยู่ในแจวัดในโค้งกกโพ
โอ้ยครับ
บ้านอยู่บ้านนาโมงคำ
เพิ่นไปใช่นะ
ไปนาบ่ หาว่าบุญบ่เยอะ
อืม ผู้ร้อนก็ไปบ่
อืม
อืม
อุดรครับ แซ่บแซ่บไปรางวัลเลยเฮ้ย อืมพี่น้องเอ้ย
มันแล่นบินบ่ได้
อืม
ไม่
หมูจอมันแซ่บนำกันเด้อ
แซ่บพี่น้องเอ้ย
จะหาออก
หมูจอมากินน้ำพอมันนี่
อือหือ
กับหนูน้อย บรรยากาศกันอยู่ ข้างเถียงนานาน้อยข้างหัวเถียง โอเคพี่น้องคลิปนี้ก็สิได้เก็บภาพบรรยากาศเอาไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องเอ้ยขอบคุณทุกคอมเมนต์เด้อ พบกันใหม่คลิปหน้าเลยพี่น้องสวัสด
ไปีดิ